เนี่ย
อันนี้ขายยังไง
อ๋อ เนี่ย โคตรน่าทานเลยท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บ นี่ วันละ60โลนะคะ อืม อร่อย อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดคลองถมอ่างทองนะวันนี้เรามาอ่างทองเด้อก็วันนี้เรามาเจออาหารเด็ดนะท่านผู้ชมขายดีมากเลยนะคะเป็นร้านนี่เลย ไก่ทอดนะท่านผู้ชมนี่ด้านหลังเรานะ แต่เราเคยกินนะท่านผู้ชมเคยกินเมื่อหลายปีแล้วแหละแต่วันนี้เราได้มีโอกาสมาอ่างทองเนาะก็มาถ่ายให้ชมนะคะว่าร้านเนี้ยอร่อยมากนะคะก็ไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะ การทำการขายการทอดเนาะไปเลยจ้า นี่ค่ะท่านผู้ชมร้านนี้เลยค่ะ คือเราเคยทานเนี่ยประมาณ ไม่ต่ำกว่า4 ปีแล้วนะเอาจริงๆ เคยมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วนะตลาดคลองถมอ่างทองนะท่านผู้ชมเนี่ยคือร้านเนี้ยคือเราชอบทานมากนะคะแล้วก็อร่อยก็เลยอยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะว่า อ่างทองเนี่ยมีร้านอาหารเด็ดนะคะนี่ โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ ร้อนๆเลยท่านผู้ชมจะเป็นสไตล์การแบบ ใส่ถุงแบบนู้นนะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ตูร้อนมากๆค่ะวันนี้เรายืนอยู่ข้างเตาอีกแล้วค่ะนะคะ เนี่ย สวัสดีนะพี่สวัสดีค่ะอันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงพี่ บ่าย 3 โมงถึงประมาณกี่ทุ่มอะคะพี่ ทุ่มหนึ่งหมดแล้วเนาะ ทุกวัน จันทร์พฤหัสนะคะตรงนี้เลยนะพี่โอเคค่ะตรงหัวมุมเลยท่านผู้ชมตรงนี้นะ โอ้ เขาเรียกว่าช่วงไหนนะพี่ช่วงไหนของไก่นะคะ ปีกกลางไก่ นี่ค่ะเราก็เรียกไม่ถูกนะท่านผู้ชม นี่ค่ะแบบนี้ค่ะก็ราคาจะเริ่มต้นนี่เท่าไหร่พี่ ขีดละ30 บาทแล้วแต่จะเอาเนาะ โอเคค่ะ ตลาดที่นี่ของทานเยอะมากนะท่านผู้ชมอยากจะรีวิวให้ชมนะคะ แต่ <laughs> คือว่าแบบเนาะถ่ายแบบบรรยากาศก็ค่อนข้างยากนะคะ ตอนนี้เนาะข้าวเหนียว5 บาทนะพี่
35 บาทครับ
มีขายที่อื่นไหมคะพี่ ก็ขายแค่2 วันเองเหรอ โอ้ เคยทานเมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะพี่ <laughs> เคยทานเมื่อ4 ปีที่แล้วนะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ
รับขีดนะครับ
เนี่ย
ขีดละ30 บาทครับ
ขีดละ30นะคะ
ข้าวเหนียวกี่ห่อครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ใช้เวลานานไหมพี่10เป็น10เนาะ20เลยเหรอ โอ้20 นาทีต่อกระทะท่านผู้ชม สุดยอดค่ะ
2 ขีดนะครับ
สำหรับ FC ที่อยู่อ่างทองนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะ แต่ว่าเราแบบวันนี้เรามาแบบมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะท่านผู้ชมประมาณ60 กิโลนะคะ จากสระบุรีเนาะ มาหาของใหม่ๆนะให้ผู้ชมได้มาตามซื้อกันนะคะ ว่าที่นี่ก็มีของเด็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้พี่กี่ปีแล้วพี่ที่ขายมา เป็น10เนาะอุ้ยเป็น10 ปีแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยไหมครับ ครับ
น้ำมันต้องท่วมเลยนะคะพี่ นี่ค่ะ คือแบบสีเหลืองทองมากท่านผู้ชมเนี่ย น่าทานมากนะคะแบบนี้
60 บาท
<laughs> วันนึงใช้ไก่เยอะไหมคะพี่60โลโอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่เคยทานร้านนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วยเนาะว่าเคยทานกันหรือยังแล้วก็รสชาตินะคะเป็นยังไงนะคะแหม
ไว้ทีนะ
แล้วก็ส่วนใครที่ชอบแบบคลิปแนวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้เนาะ ชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปหานะคะ ไปซ้อไปหานะคะ มาให้ชมกันนะคะ
ใส่ 2 ขีดแล้วก็
ลงไก่วันละ60โลค่ะ ก็ที่นี่จะไม่ดึกนะท่านผู้ชมจะเป็นแบบคลองถมแบบกับข้าวนะคะ จะซื้อไวเนาะตั้งแต่บ่าย 3นี่คนก็เยอะแล้วนะ ทุ่มหนึ่งคนก็เริ่มวายแล้วค่ะ ขายมาเป็น10ปีแล้วนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ
แยกเลยเนาะ 30อันนี้90 บาท
2 ขีด 2 ถุง
60
อันนี้เริ่มได้แล้วค่ะ
ก็เป็น108
2ถุง 3ถุงเลยค่ะ ที่นี่ของทานยังหลากหลายเหมือนเดิมเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มซอยอาหารมานี่โคตรเยอะเลยค่ะ
120ครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ดีครับ
ว้ น่าทานมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ใช้เวลา 20 นาทีนะคะท่านผู้ชม ได้แล้วน่าทานมาก อุ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ ท่านผู้ชมใหม่ๆเลยอ่ะ ว้าว นี่ค่ะ โคตรน่าทานเลยท่านผู้ชม นี่สีเหลืองทองเลยค่ะ โอ้โห เป็นตาแซ่บ ตอนนี้คนก็เยอะอยู่นะท่านผู้ชม คือแบบ แต่เราแบบ จะไม่ค่อยแพนไปหาแบบ <laughs> ลูกค้านะคะ โอ้ยมาแล้วค่ะ มาใหม่แล้วค่ะ นี่ วันละ60โลนะคะ เนี่ย อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงหัวมุมนะคะตั้ง ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเลยนะคะ ที่เดิมนะคะ แล้วดู อันนี้2ขีดนะคะอุ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย น่าทานมากเลยค่ะ เหลือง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  โอ้ตอนนี้แบบ วุ่นวายตอนนี้คนแบบเยอะวุ่นวายมากค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่เราก็เนี่ย ด้านหลังพี่เขาเลยนะคะอุ้ย ร้อนมาก น่าทานมากค่ะ ร้อนๆนะคะ โอ้ตอนนี้คือขายแบบ ขายดีมากนะคะเนี่ย นี่ค่ะเหลืองๆนะคะ ตอนนี้มันร้อนอยู่เนาะกินไม่ได้เลย คนโคตรเยอะเลยค่ะ เพราะว่าตลาดที่นี่มันเหมือนแบบ อาทิตย์นึงมันมี2วันเนาะมันก็จะเยอะนะคะคนนะคะ แล้วก็กับข้าวนะคะ ครบเลยนะท่านผู้ชม ไปจ้ะชิมกันค่ะ ควันออกเลยค่ะว่าร้อนขนาดไหนนะคะ สุดยอดค่ะ ร้อนๆเลย รสชาติคือ อร่อย นัวๆนะท่านผู้ชมรสชาติคือแบบ ที่เราชอบเลยอ่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยมาก มาซื้อกันได้นะท่านผู้ชมทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ อะไรนะพี่ปีกไก่กลางเหรอ <laughs> ปีกไก่กลางทอดท่านผู้ชม อร่อย อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม สำหรับใครนะคะที่อยากมาทาน ไก่ทอดนะท่านผู้ชมมาได้เลยนะคะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ เปิดร้านตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะพี่ ถึงประมาณทุ่มเดียวนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ